ครับสวัสดีครับผมมาดีซีการธีรพงศ์ทุกคนนะครับผมวันนี้มาช่วงเด็กจักหน่อยครับผมเพิ่งว่างนะครับผม มีพ่อผม แต่เป็นแมคคาเดเมียนะครับผม นี่ครับผมพอดีสร้างมาจาก TikTok นะครับผม มาแกะเลยครับผมสั่งมาสามห่อนะครับผม กินไปแล้วห่อหนึ่งเดียวสองห่อครับผม บรรยากาศช่วงดึกๆนะครับผม เทไปครับผม นี่ครับห่อหนึ่งประมาณนี้นะครับผม เอียงกันไหมพี่น้อง นี่ครับผม ชิมเบิ้งครับผม นี่ได้แนวแกะมาพร้อมนะครับแถมแนวแกะให้น้ำ นี่ครับผมชิมเบิ้งครับผม หอมเนยนะครับผม เนยนี่หอมครับสร้างมากินหลายเที่ยแล้วพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผมชิมเบิ้งครับผม อืม กรอบผม เป็น กรอบๆนะผม หวานนะผม มันนะผมแล้วหอมกลิ่นเนยนะครับผม แซ่บดีครับผม แถมนะแกะใหม่แกะง่ายนะผม กรอบครับผม ของข้าวผม วันนี้อาจยังฝนอยู่ตกเนี่ยผม ช่วงนี้หน้าฝนนะผมพี่อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อผม เป็นห่วงนะผม <laughs> เนี่ยผม กรอบดีพี่น้อง เปียกครับผม แซ่บผมมันกินเปียกได้น้ำเหนียว กินฮอดเปียกพอนะผม <laughs> ใครสนใจก็สั่งในช่องโปรไฟล์ TikTok ผมได้ผม กรอบครับผม หอมเนยเหนียวสุดยอดได้ครับผม อืม แซ่บผม เปียกนี่สิหนานะครับผม ไปกินเบื้องหนังก็ได้พี่น้อง อืมใจยากไหมพี่น้อง เอาไหมครับผม อืม นี่ครับผม นี่ครับผม อืม แซ่บปานหยังครับผม อืม เอาเท้าเท้าผม อืม แซ่บนะครับผม สั่งมากินยามใดก็บ่ผิดหวังนะครับผม ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง TikTok ผมด้วยครับผม ช่อง YouTube นะครับผม แล้วเพจ บ่าวการธีรพงศ์เด้อครับผมพี่น้อง เนี่ยขอตัวไปก่อนนะครับผม เจอกันในคลิปหน้าครับผม